สวัสดีค่ะวันนี้พบกับนีน่าอีกแล้วนะคะ ก็มาในมุมที่เอ่อเห็นเหนียวนิดนึงนะคะ วันนี้เกิดอยากจะกินมัฟฟินข้าวโอ๊ตกล้วยหอมสูตรพี่ยิปซีนะคะ เราก็เลยจะลองทำแต่ว่าวันนี้กล้วยเราไม่ใช่กล้วยหอม กล้วยเราคือกล้วยไข่นะคะ มันเหลืออยู่ในตู้เย็นนั่นแหละแล้วคือเราเห็นคลิปพี่ยิปแล้วเราก็แบบอยากจะทำตามมานานแล้ววันนี้ก็เลยได้โอกาสทำนะคะ เพราะว่ากล้วยเหลือเยอะมาก โอเค ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้เราบดกล้วยเสร็จแล้วนะคะ บดกล้วยเสร็จแล้วก็ใส่ ข้าวโอ๊ตลงไป แล้วก็คนจ้ะ คล้ายพี่ยิปไหมไม่รู้นะคะ
ได้ปะ น่าจะได้นะจริงถ้าใส่กลิ่นนี้ด้วยประมาณสี่ก็น่าจะได้นะพูดแบบโอ๊ตแถวมันไม่แย่เว้ยถ้าฟูเลยนะมัน ได้ก็เอาตามความรู้สึกได้เลย เพราะว่าเราเป็นความแบบฟรีสไตล์แล้วนะคะเบกกิ้งโซดา ใส่สักสอง
น่าจะได้แหละ หน้าตาก็น่าจะใกล้เคียงพี่ยิป แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เราผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือนะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ เนื่องจากว่า เราชอบ เราเราอยากใส่นะคะ ก็เลยจะใส่เนาะ ใส่กลิ่นวานิลาแล้วก็ใส่นมนะคะ หอมมากทุกคน หอมแบบเราใช้นมข้าวโอ๊ตนะคะ ตามความรู้สึก ใส่ตามความรู้สึกประมาณไหน ประมาณนี้ได้ไหม มันต้องเหลวประมาณไหนอะแม่ ช่วยด้วย น่าจะได้นะ น่าจะประมาณนี้ เนื่องจากว่าเราไม่มีเอ่อถ้วยนะคะ เราก็เลยใช้กระดาษไขรองอบนะคะ รองเนาะ เพื่อที่จะได้เอาออกจาก ถ้วยง่ายๆนั่นเอง ต่อไปเราก็เอาไปอบกันค่ะ เราจะใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ ร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นเวลา สิบ สิบห้าเนาะ สิบห้านาที เมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะ นีน่าขอเพิ่มอีกห้านาทีเนาะ ให้หน้ามันเกรียมขึ้นนิดนึง เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาออกจากเตากัน เสร็จแล้วนะคะ ยังร้อนอยู่เลย ขอโทษในความมีเหนียงนะคะ หอมมาก แม่ ตอนกินกล้วยอย่างเดียวอ่ะกล้วยหวาน แต่พอใส่ข้าวโอ๊ตอ่ะ จืดอะแม่ ก็ใครอยากใส่น้ำตาลเพิ่มก็ใส่ได้ แล้วของเรามัน จืด ต้องกินกับน้ำผึ้งนะคะ โอเคค่ะไปแล้ว บาย ทุกคนคะวันนี้มาอัปเดตน้องค่ะหลังจากที่หน้าว่า ทิ้งน้องไว้ในตู้เย็นแล้วเราก็เอามาทานนะคะก็คือรสชาติหวานขึ้นค่ะเออคือมันอร่อยแบบลงตัวเลยอะไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะคือไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังร้อนอยู่หรือเปล่าเนาะเราก็เลยแบบ ตอนที่เราเอาออกมาจากเตาแล้วเรากินตอนมันยังร้อนๆอะทุกคนมันก็เลยรสชาติจืดนิดนึงเอออาจจะเป็นเพราะความร้อนแหละ ใช่แต่พอมันเย็นอะทุกคน อร่อยแบบมาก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 ไปลองทำกันดูนะคะไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้